กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ก็มาพบกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบบ่ายนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาดูดวงกันนะคะ เปิดดวง 12 ราศีกับอาจารย์หมอช้างนะคะ ดวงในเดือนกันยายน ซึ่งก็จะเช็คในเรื่อง การงาน เงิน ความรักแล้วก็โชคลาภนะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดกันทางช่องก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะ เราก็ไปดูดวงกันต่อเลยค่ะ
เข้าสู่เดือนกันยายนเดือนที่ 9 ของปี หมอช้างทศพรศรีตุลาได้ทำนายดวง 12 ราศีช่วงเดือนกันยายน ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสพักร้องสาย้ายกลับช่วงวันที่ 28 กันยายน เวลา 5:32 น.มีผลกระทบต่อหลายๆราศีโดยหมอช้างระบุผ่านหมอช้างทีวีว่าในวันนี้สามารถสวดมนต์ด้วยของสีเหลืองหรือทำบุญผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ได้เลข 5 และเลข 19 หมอช้างบอกว่าราศีที่ดวงจะดีขึ้นหลังดาวพฤหัสย้ายกลับก็คือราศีธนู ราศีกรกฎ และก็ราศีมังกร ราศีธนูจะส่งผลดีเรื่องการเงิน มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่เป็นบวก ได้เงินก้อน หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง จังหวะเรื่องงานจะส่งผลดี เรื่องความมั่นคงก้าวหน้าเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องการเงิน ไปต่อกันที่ราศีกรกฎนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในชีวิต จะมีพลังเข้ามามากขึ้น ปัญหาอุปสรรคลดลง มีโอกาสช่องทางใหม่ๆ การงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เซ็นสัญญา ความรักก็ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มีความหนักแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ ไปต่อกันที่ราศีมังกร จะเป็นเจ้าภาพหลักของงานนี้ ก่อนหน้านี้เจอสารพัดเรื่อง รายได้ไม่เข้า แต่ช่วงเดือนกันยายนหลังวันที่ 28 กันยายนไปแล้ว การงานเปลี่ยนแปลง มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ความมั่นคงทางการงานดีขึ้น มีข่าวดีเรื่องการเรียน ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ อย่าปล่อยให้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ผ่านพ้นไป ทั้ง 3 ราศีนี้ได้รับผลดีจากดาวพฤหัสย้ายราศีนะคะ ไปต่อกันที่กลุ่มราศีที่ชีวิตจะก้าวหน้านะคะ ซึ่งก็มีราศีสิงห์ ราศีมีน และก็ราศีกันนะคะ ราศีสิงห์ดีเรื่องการเงินคึกคักมากขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์ไหลมาเทมา เหมาะกับเรื่องเจรจาขยับขยาย งานช่วงต้นเดือน แต่กลางเดือนไปแล้วเด่นเรื่องเงินจากการทำงาน มีข่าวดีหลายเรื่องจะเกิดขึ้น ไปต่อกันที่ราศีมีน เป็นราศีเจออุปสรรค มีปัญหาความเครียดเยอะ แต่หลัง 17 กันยายน ชาวราศีมีนจะมีโชคลาภ ได้อะไรมาอย่างไม่คาดฝัน เหมาะด้วยเรื่องเจรจา สัญญา ค้าขายติดต่อ นายหน้า ตัวแทน มีลูกค้าเพิ่ม จะส่งผลดีต่อชาวราศีมีนนะคะ ไปต่อกันที่ราศีกัน ดวงดาวมีพลัง ใครว่างงานอยู่ หรืองานไม่สำเร็จก่อนหน้านี้ ในเดือนนี้หลัง 17 กันยายน ไปแล้วจะมีอำนาจเจรจาต่อรอง งานเข้ามามากขึ้น หรือใครว่างงานอยู่ก็จะมีข่าวดี ร้านจะคึกคัก มีลูกค้า มีรายได้ มีข่าวดีเรื่องการเงิน มั่นคงเข้ามามากขึ้น ไปดูต่อที่กลุ่มที่คลี่คลายเดินหน้าต่อก็คือราศีเมถุน ราศีพฤษภและก็ราศีพิจิกนะคะ ราศีเมถุน เดือนนี้จังหวะดวงดาวส่งผลดีขึ้นในช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือน หากจะเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นค้าขายใหม่ๆ ให้ลงมือทำในช่วงต้นเดือนเลย จะราบรื่นติดขัดน้อย มีข่าวดีเรื่องความรักด้วย หากใครโสดจะเริ่มต้นสัมพันธ์ใหม่ก็มีลุ้น คนมีคู่ไม่มีปัญหาอะไร ไปต่อกันที่ราศีพฤษภนะคะ ในเดือนนี้มีเรื่องดีๆเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องการลงทุนต้องเดินหน้าต่อหลังจาก 17 กันยายนไปแล้ว เหมาะมากในการลงทุนขยับขยาย เช่นนายหน้าทำงานเรื่องออนไลน์จะส่งเสริมและเกิดความก้าวหน้าที่ดีมาก ทำแล้วสำเร็จ ไปต่อกันที่ราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้ดวงดาวโชคลาภโดดเด่น มีโอกาสมีลุ้นเรื่องงานที่ไม่คิดว่าจะได้ ใครที่ติดต่ออยู่อย่าเพิ่งหมดหวังจะมีคนติดต่อมา ลูกค้ามีเข้ามาแน่นอน หรือเรื่องงานที่เราไม่มีตัวช่วย ก็จะมีคนมา support ให้การสนับสนุนให้ราบรื่นและง่ายขึ้น ใครชอบเสี่ยงโชคดวงดาวส่งผลดี รวมถึงการเจรจาติดต่อ เซลล์นายหน้าตัวแทน สัมภาษณ์งาน ไปดูต่อกันที่กลุ่มราศีที่เป็นเดือนแห่งการท้าทายประกอบด้วยราศีเมษ ราศีกุม และก็ราศีตุลนะคะ ราศีเมษมีอุปสรรคในการทำงานและแก้ไขตลอดทั้งเดือน ช่วงต้นเดือนกันยายนยังดีอยู่แต่กลางเดือนไปแล้วจะเปลี่ยนแปลง หรือหากเริ่มต้นใหม่ไม่มีปัญหา แต่หากไม่มีอะไรใหม่เลย ต้นเดือนให้ระมัดระวังและค่อนข้างจะยาก แต่ก็สามารถนำทักษะมาแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอน แต่ก็มีข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ มีเงินมากองตรงหน้า คว้าเอาไว้ได้ด้วย ความรักก็ดี มีเสน่ห์มาก ไปต่อกันที่ราศีกุม เตือนเรื่องสุขภาพ ต้องดูแลตัวเองให้มากเป็นพิเศษ เป็นราศีแห่งการลงทุน ต้องเสียเงินเสียทอง แต่ก็ไม่ได้เสียฟรีนะคะ ต้องระวังเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ดูแลการเงินให้ดี และมีความเบื่อหน่ายในการทำงาน อาจท้อเซ็งก็หาวิธีคิดใหม่ๆ แล้วก็กระตุ้นความกระตือรือร้นให้ตัวเองด้วยนะคะ ไปดูต่อกันที่ราศีตุลนะคะ ก็เป็นราศีที่มีข่าวดีเรื่องความรัก ใครที่เคยมีปัญหาและก็ขัดแย้งกันมาก่อน ก็จะกลับมาคืนดีและปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ส่วนเรื่องงานก็จะเครียด เพราะถูกตั้งความหวังไว้เยอะ ก็เป็นความท้าทายของเราทำให้เครียดและก็กังวลใจ ระวังเรื่องคำพูด การสื่อสาร การเจรจาอาจจะผิดพลาด ส่วนการเงินกระเป๋ารั่ว อย่าช็อปมากนะคะ ต้องวางแผนการรายรับรายจ่ายให้ดี พ้นเดือนกันยายนไปแล้วจะมีข่าวดีอะไรเข้ามาอีกด้วยนะคะ ส่วนวิธีการเสริมการงานและก็ความเฮงก็คือการเสริมโหเฮงให้ตนเอง ต้องใสไม่มีจุดสะดุดบนใบหน้านะคะ อย่างฝ้าก็จะทำให้โหเฮงเรามีปัญหา ใบหน้าช่วยเสริมเรื่องการเงินการงานและก็ความรักนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายเปิดดวง 12 ราศีประจำเดือนกันยายนจากอาจารย์หมอช้างนะคะ ใครที่ดวงไม่ดีก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่าเรื่องดวงมันก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดาของปกติชีวิตของคนเรานะคะ อะไรที่อาจารย์หมอช้างเตือนเราก็แค่ระมัดระวังไว้ก็เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ท้ายนี้ทางช่องก็ต้องขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใดทางช่องก็จะเอามาลงเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกนะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ